สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายบรรยากาศฝนตกสู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ พายุเข้าอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ตกแซงแซะแซงแซะหมดมื้อคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง ตกคักตกแน่พี่น้อง ฮังต่อกับพี่น้อง ฝนตกแต่ดูต่อดูหลายรอบแล้ว บ่ทันพัง บ่ทันโลนอยู่พี่น้อง รอบนี้สิอยู่บ่บุพี่น้อง ฮังต่อรอบนี้ ฮังต่อ ตกแฮงพี่น้อง ตกแต่มื้อคืนพุ้นนี่พี่น้อง บรรยากาศฝนตกนะคะ บ้านพี่น้องตกบ่น้อ บ้านยายรัตมัดหมี่คือตกคักแท้น้อ ว่าสิปลูกมันก็บ่ได้ปลูกเลยพี่น้อง ฝนตกทั้งวันเลย ตกแต่มื้อคืนมาพี่น้อง ดอกไม้ก็สิบ่ได้เหี่ยวแล้ววะ ตกใส่ดอกไม้ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าแน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนตกปรอยๆ